สวัสดีทุกคนนะครับป๋าเท็ดเองนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมอีกเกมหนึ่งที่เป็นขวัญใจหลายๆคนคือกิเลนนะครับมาลุย นะครับรอบที่แล้วเราบวกไป หมื่นห้าเลยนะครับ วันนี้ก็ขอหน่อยละกันนะครับ ไป นี่ไง เอาดิ เอาดิ สวย ตัวโอ้โห พระเจ้าช่วย นะครับ ลืมเลยลืมสวัสดีวันหยุดทุกคนด้วยนะครับนะสำหรับวันพักผ่อนวันอาทิตย์นะครับ ใครว่างๆก็มาเล่นกันได้นะทุกคนไป โอ้ย โอ้โหเฮีย โหเกินไปเกินไปอ่ะเกินไปแต่เมื่อกี้แล้วอ่ะโอ้โห โอ้โหโอ้โห ไอ้ ไอ้บ้าไปแล้วไอ้ชายไอ้มังกรบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วได้มาอีกครับผมหนึ่ง โอ้โหเฮียได้มาห้าที อ่ะแปด คูณสามนะครับโทษทีโทษที อ่ะได้มาอีกหนึ่งฟรี สวยดีสวยดีไปต่อฮะไปต่อฮะ โอ้โห คือ แหมนึกว่าจะเงียบเหงาซะแล้วนะครับวันแบบนี้สวยดี สวยดีชิวๆไปวันนี้ชิวๆไป หูยหนึ่งฟรีชิวๆไปหัวสองบาท โอเค มาเอาฟรีมาสวย คูณสิบแล้วทุกคน ไปกันต่อฮะ ผมไม่แตก จะถึงคูณยี่หรือเปล่าแล้ววันนี้ อีกสี่ดี อีกสี่ดี โอ้โหวืดยาวๆวืดยาวๆสวยคูณสิบไปนั่นแหละวัยรุ่นป่าชอบแบบนี้ป่าชอบ โหอีกยาวไกลเลยกูคูณยี่สิบ แหมขออนุญาตจิบน้ำระหว่างรอ โอเค นั่นแหละอู้เลขสวยนะครับเลขสวย ห้าร้อยเลี้ยว อีกหนึ่งฟรีโอ้ยจะหมดก็ไม่หมด ดวงยังดี ดวงยังดีดวงยังดีถือว่ายังมีดวงโอ้โห สวยจัด โอ้ โคตรเลงเก่งขนาดนี้วะแม่ ไปที่ไปที่รออะไรอะ ไปที่รออะไรอะ โหเฮีย โอ้โหคนจริง โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหสามตัวโอ้โหอีกสามตัวโอ้ย บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วทุกคน บ้าไปแล้ว กูบ้าเลยทีเนี้ย เกินไปโอ้โห เฮีย ไกลครับเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ไม่ขนามือพี่เลย
โอ้โหแบบไวมากอะ โอ้โหโอ้โห วันเจี๊ยบ วันเจี๊ยบวันจ้อยแบบนี้ใครๆก็ชอบวันจ้อย ไปเดี๋ยวยาวเปิดหนังดูนั่งรอได้เลยแบบนั้น เหรอโอเค นั่นแหละโดดไปโดดไปกิเลนโดดไปโดดไปกิเลนสวยครับคุณสี่สวย โอ้โอ้ my god โอ้ my god อุ้ยทุกคนดู ดู ขึ้นมาหนึ่งหมื่นแล้วทุกคนเหลือตั้งห้าที อือหือ ว่าดวงดีมาก เกินไปเปล่าวะ คูณสิบแล้วนะครับ ตั้งใจรุ่มล่มตั้งใจล่ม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 ไม่ไหวแล้วเกินไปเกินไป เกินไปแจ็คมาผม ว้าว ว้าว ทุกคนดูขวาล่างนะครับ อืมอืม ว้าวโอ้นี่ถึงนะผมว่าถึงแน่นอนนะยี่สิบอะ ถึงแน่ๆโอ้โห พี่ชายมาไปแล้วพี่ชาย โอ้โห โอ้โหไอ้ชาย โอ้โหไอ้ชาย รับซับรับถ้าไหมครับพูดแค่นี้ สั้นๆโอ้โห ไอ้โอ้โหเกิน เกิน เกินไปเพราะว่า โอ้โหหกพัน อือหือ เชิญชม หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ หวานช่วย หวานช่วย จริงๆเกมแบบนี้เหมาะสำหรับคนไม่โลภนะครับแต่ถมโลภไปดีเหี้ย ไปดีไปดี เหี้ยใครจะไปหยุดวันรวมกำลังมามือก็ล่อนขึ้นโอ้โหที่ เคยช้าเฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้น้อง
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
น้องเออน้องบ้าวไอ้น้อง ไอ้น้องเองเกินไปแล้วว่า
Easy
เฮ้ยเองเกินไปแล้ว เฮ้ย แรงขนาดนี้ทุกคน บอกห้าร้อยนะขอกระสิบนะกระสิบนะสักสักสี่ร้อยก็ได้อะแต่ไหนมันก็ นะเหลือเศษ ห้าร้อยแปดสิบนะก็ขอสักสี่ร้อยสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน วันนี้อาจจะเร็วหน่อยนะครับ วันนี้คลิปอาจจะเร็วหน่อยก็ไทยกันเลย
ไปกันเลยสิวะ
อืมเทีย คุ้มไหมเนี่ยโอ้ยอุบ เฮ้ย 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 แล้วไม่มีโบนัสให้ด้วยอ่ะ ดูดิ เฮ้ย ไอ้ชาย ว่ากิเลนมันเกินไปวะวะ ใช่กิเลนมันของจริงวะทุกคน ไปละ กู กูถอยละ ไปละ <laughs> กูถอยละ ไอ้เชี่ยมึงมาซะขนาดนี้แล้ว ใครจะใครจะใส่ต่อก็เอาเลยผมไม่ใส่ละนะ เดี๋ยวหมด ขอทีนึง ก็คือแบบถ้าเพิ่มไปอีกก็ไม่รู้นะ ว่าตัวเองจะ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 รอดหรือจะร่วงนะ แต่ขอรอดดีกว่าวะขอ เนี่ยอีกแค่สองพันเอง อีกแค่นี้เองนะไอ้ชาย มันเกินไปวันเนี้ย มันเกินไปเรียบร้อยจบปิดจ็อบ เสร็จแบบนี้คือปิดจ็อบ ห้าทีห้าทีหกทีแปดทีเก้าที ปิดจ็อบได้เลยครับ ปิดจ็อบได้เลยปิดจ็อบได้เลยสวยดีสวยดีคุณต้องการได้มาไม่มีอะไรสุดเท่านี้นะ ผมว่าผมได้เกมในใจแล้ว ช่างช่างหัวสาวถ้ำละกูไม่เล่นละ เฮียทำไมจะขนาดนี้ โอ้โห เรียบร้อยดีครับ เรียบร้อยเดี๋ยวครับพาราวันถ้วยทองเลย ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา เกินไปแล้ววัยรุ่น ขอหนึ่งฟรีสวยครับสวยครับโอ้โห พระเจ้าช่วย พระเจ้าบอกกูไม่ได้ช่วยอะไรมึงเลย โอ้โห โอ้โหเนี่ยเขามืดไปเลยสี่ห้าทีเนี่ยว้าวไปเลย ไม่เอาละ <laughs> เราเล่นนะเราเล่น โอ้โห โอ้โห เห็นนี้แล้วอยากแจกเลยนะทุกคน มันไปเที่ยวโคตรคุ้มอ่ะ
ไม่ขนามือพี่เลย
โอ้ยสองทีปล่อยว่าวเลยปล่อยว่าวไปเลยปล่อยเลยปล่อยเลยโอ้โหได้หนึ่งทีอ่ะดวงดวงอ่ะคิดดูดวงเราดวงเราอ่ะทุกคนคิดเอา คิดเอา
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
คือแบบ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ แบบ อยู่ยาวๆนี่ไงนี่ไงให้มันรู้ให้มันรู้ซะบ้าง ไถเป็นไถ สวยครับ ปิดจ็อบ ปิดจ็อบ แม่งโคตรสุด สุดจัดจัด สุดเชียเชีย นะครับรอบนี้ไม่เอาเทคนิคละ คือผมเล่นมาหลายคลิปแล้วทุกคนน่าจะรู้นะสเต็ปผมเล่นไงนะครับ ได้ก็เพิ่มนะครับ ก็ยังบอกอยู่ดีเออนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาดูนะได้เพิ่มนะไม่ได้ก็ลดลง แล้วถ้าถูกอยู่ในจุดที่เรารับได้ก็ลดลงมานะครับแล้วก็อาจจะหมุนได้สักทีตรงที่นะครับเขาโชคเขาลาภนะครับก็พอแค่นี้นะครับสำหรับวันหยุดชิวๆสบายๆนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดรับกดทวิ กดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้ทำคลิปดีๆออกมาอีก นะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ